สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากเพจ Facebook ของคุณเดชานฤนาถมานำเสนอครับ พูดตรงๆว่า กระแสนิยมในตอนนี้ตกต่ำสุดขีดแพทองธารกับตระกูลชินวัตรและพรรคเพื่อไทย การเข้ามาบริหารประเทศแบบใช้เส้นสายของพ่อ ซึ่งสวนกับความรู้ความสามารถของเธอ เธอใช้เวลาไม่นานก็บริหารประเทศให้เศรษฐกิจตกต่ำสุดขีดและเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกที่ทำให้เกิดหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ ที่ทำให้หุ้นในตลาดหลักทรัพย์ร่วงตกต่ำถึงขีดต่ำสุด ความไม่รู้เรื่องในหลักการบริหารประเทศหลายอย่างและขาดวิสัยทัศน์ในการวางรากฐานให้ประเทศชาติให้เกิดความมั่นคงและปลอดภัยจากภัยร้ายทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความมั่นคงภายในประเทศหรือแผนรองรับมือกับภัยธรรมชาติเธอก็สอบตกทั้งหมด แต่ทั้งหมดนี้คงโทษแต่เธอไม่ได้ คนที่สมควรต้องถูกประณามและควรถูกคนไทยทั้งประเทศกล่าวโทษก็คือ นายทักษิณผู้เป็นพ่อของเธอ ที่ใช้ลูกสาวของตนเองมาเป็นเหยื่อทางการเมืองเพื่อผลประโยชน์ของตัวนายทักษิณ ด้วยวัยวุฒิและวุฒิภาวะของแพทองธาร เธอเหมาะสมที่จะควรใช้ชีวิตแบบไฮโซกับครอบครัวของเธอ ไม่ใช่ให้พ่อใส่ memory ฝังในสมองของเธอ ให้เป็นเจ้าหญิงผู้นำประเทศ ซึ่งเป็นข้อบกพร่องของเธอที่ไม่มีวันที่ทักษิณจะสามารถผลักดันให้เธอไปถึงจุดสูงสุดที่ประสบความสำเร็จทางการเมืองได้ เพราะเป้าหมายมีแค่หนึ่งเดียว คือนำตัวทักษิณกลับบ้านให้ได้เท่านั้น ที่เหลือนั้นความสามารถของเธอทุกด้าน ไม่มีความเหมาะสมที่จะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้เลย แพทองธาร เธอคือเหยื่อของนายทักษิณที่ใช้ลูกสาวตัวเองแค่ให้ทักษิณกลับมามีอำนาจทางการเมืองใหม่อีกครั้งก็เท่านั้น ไม่เพียงแค่แพทองธารเท่านั้นที่ตกเป็นเหยื่อของทักษิณ สมาชิกพรรคเพื่อไทยทุกคนก็ล้วนตกอยู่ในสภาพเดียวกันกับแพทองธารเช่นกัน อำนาจศูนย์รวมอยู่กับทักษิณทั้งหมด รัฐมนตรีแต่ละกระทรวงต้องถูกคัดสรรมาจากพวกกลุ่มที่มีมันสมองน้อยและต้องทำงานไม่เก่ง และต้องเป็นประเภทคอยเลียมือเลียเท้าและคอยฟังคำสั่งจากเจ้านายเท่านั้น ถึงจะมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะขึ้นไปนั่งเป็นรัฐมนตรีของนายทักษิณได้ ทั้งหมดล้วนเป็นต้นตอของปัญหาที่ก่อให้เกิดสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำอย่างเฉียบพลัน และความมั่นคงภายในประเทศอ่อนแอถึงขั้นต่ำเตี้ยติดดินมากที่สุด ของการเมืองการปกครองของประเทศชาติ ทักษิณหลอกใช้ลูกสาวตัวเองเพื่อผลักดันโครงการ Entertainment Complex โดยเฉพาะการเปิดบ่อนคาสิโนให้ได้ ลูกสาวอุตส่าห์บากหน้าไปหานายเนวินถึงบุรีรัมย์เพื่อขอให้พรรคภูมิใจไทยสนับสนุนโครงการนี้ให้ได้ กลับถูกนายเนวินตอกหน้ากลับมา โดยอ้างเรื่องการพัฒนาองค์กรส่วนท้องถิ่นเป็นเรื่องสำคัญมากกว่าที่จะให้ลูกสาวนายทักษิณคิดรีบเร่งเปิดบ่อนคาสิโนให้ได้ จากในตอนแรก ที่ดูเหมือนว่าพรรคฝ่ายค้านกับพรรคร่วมรัฐบาลจะไม่มีปัญหากับนโยบายนายทักษิณ แต่เมื่อดูกระแสต่อต้านที่รุนแรงขึ้น พรรคฝ่ายค้านกับพรรคร่วมรัฐบาลก็เริ่มถอยกันออกมา แต่ทักษิณยังใช้ลูกสาวของตนเองพยายามเดินหน้าให้สุดซอยต่อไป แม้จะโดนทั้งสังคมออกมาประณามก็ตาม แพทองธารคือเด็กผู้หญิงที่น่าสงสาร และกำลังกลายเป็นเหยื่อของพ่อตนเอง และล่าสุดโดนัลด์ทรัมป์ประกาศขึ้นภาษีสินค้าไทยสูงถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ สินค้าส่งออกไปที่สหรัฐอเมริกาและผู้ประกอบการในสหรัฐกว่า สี่แสน คน กำลังได้รับผลกระทบอย่างหนัก ไทยได้เปรียบดุลการค้าจากสหรัฐอเมริกามาตลอด มีมูลค่าหลายล้านเหรียญ แต่ขาดดุลการค้าต่อจีนถึงปีละกว่า หกแสน ล้านบาท เชื่อว่าปัญหาหนักแบบนี้กึ๋นของทักษิณกับแพทองธารคงหาทางแก้ไขปัญหาไม่ได้ แถมยังมีรัฐมนตรีพาณิชย์ที่สมองเหมือนหมูก็คงถึงทางตีบตันไปหมด แม้สำนักข่าวหลายสำนักจะเป็นสื่อขี้ข้าของจีน และออกมาโจมตีสหรัฐอเมริกาและดีใจที่เห็นจีนตอบโต้เรื่องภาษีของสหรัฐอเมริกา แต่ทั้งหมดนั้นล้วนไม่มีประโยชน์กับประเทศไทยสักอย่างเลย สีจิ้นผิงเริ่มขยายอำนาจเข้ามาแทรกแซงการเมืองไทยในยุคของแพทองธารเพิ่มมากขึ้น เพราะมีเป้าหมายขยายการตลาดจีนเข้าสู่ไทยเพิ่มขึ้น โดยคงความได้เปรียบดุลการค้าให้ได้มากที่สุดเช่นเดิม เมื่อจีนส่งออกสหรัฐไม่ได้ ไทยจึงเป็นเป้าหมายใหญ่ของจีน ในขณะที่สหรัฐอเมริกาตัดสินใจขึ้นภาษีสินค้าไทยสูงถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ มากกว่าจีนอีก ยิ่งตอกย้ำให้ไทยไม่มีทางเลือก ต้องหันไปพึ่งจีนเพิ่มขึ้น นั่นยิ่งเป็นการส่งสัญญาณเตือนว่า ไทยกำลังถูกผลักดันให้กลายเป็นประเทศพึ่งพาแต่จีน เหมือนเมียนมา สปป.ลาว และเขมร และถูกกลืนกินประเทศไปในที่สุด ในขณะที่เม็ดเงินมหาศาลจากซาอุดิอาระเบียและกลุ่มอาหรับประเทศ ที่ต้องการเข้ามาลงทุนในด้านผลิตอาหารกับประเทศไทย ทุกอย่างที่แพทองธารได้พูดไป ก็เหมือนไปผายลมใส่พวกเขาเท่านั้น เพราะแทนที่จะรีบเร่งวางแผนเตรียมโครงสร้างการค้าให้เกิดขึ้นโดยเร็ว แต่คำตอบสุดท้ายที่กลุ่มประเทศมหาเศรษฐีเหล่านี้ได้รับคำตอบก็คือ การสร้างบ่อนคาสิโนเป็นวาระเร่งด่วนของลูกสาวนายทักษิณไม่ใช่การวางรากฐานให้คนในชาติเป็นผู้ผลิตสินค้าอาหารเพื่อป้อนให้กับประเทศทั่วโลก นี่คือกึ๋นที่ต่ำตมที่สุดของทักษิณที่กระทำกับลูกสาวตนเองและประเทศชาติ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากเพจ เฟซบุ๊ก ของคุณเดชานฤนาถมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ